สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Military Insight วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดในปี 2025 จากค่าย MG นั่นคือ MG 4 Electric 2025 รถแฮชแบ็คพลังงานไฟฟ้าที่ถูกยกให้เป็นคู่แข่งโดยตรงของ BYD Dolphin และ Tesla Model 3 ด้วยดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่ดีขึ้นและราคาที่จับต้องได้ทำให้ MG 4 Electric กลายเป็นรถไฟฟ้าที่น่าจับตามองที่สุดรุ่นหนึ่งในประเทศไทย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ MG 4 Electric 2025 ต้องบอกเลยว่ามีการอัปเดตครั้งใหญ่เพื่อให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้าโดดเด่นด้วยชุดไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดและเพิ่มมุมมองล้ำยุค ฝากระโปรงหน้าดีไซน์แบบ slope ลงเพื่อเพิ่มความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมกระจังหน้าแบบปิดสนิทในสไตล์รถไฟฟ้า ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศและทำให้รถดูสะอาดตา กันชนหน้าออกแบบใหม่พร้อมช่องลมเทียมขนาดใหญ่ เพิ่มความดุดันส่วนด้านข้างของตัวรถใช้เส้นสายที่เฉียบคมและต่อเนื่องจากหัวจรดท้าย หลังคาทูโทนสีดำตัดกับสีตัวถังให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ต ขนาดล้ออัลลอยใหม่ขนาด 18 นิ้วลายใบพัดที่ช่วยระบายลมและเพิ่มความสวยงาม ขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ Horizon Bar ที่พาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ พร้อมสปอยเลอร์คู่ที่ช่วยเพิ่มแรงกดและความสปอร์ตให้กับดีไซน์โดยรวม เข้าสู่เรื่องของสมรรถนะ MG 4 Electric 2025 ใช้แพลตฟอร์มเฉพาะสำหรับรถไฟฟ้าที่ชื่อว่า MSP หรือ Modular Scalable Platform ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดย SAIC Motor ทำให้ตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำและมีการกระจายน้ำหนักที่สมดุล ให้การขับขี่ที่มั่นคงและคล่องตัวมากขึ้น รุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 7.7 วินาที แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต LFP ความจุ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ปลอดภัย ทนทานและมีอายุการใช้งานยาวนานรองรับการชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charging จาก 10%ถึง 80%ภายในเวลาเพียง 35 นาทีเท่านั้นเมื่อชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 520 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC หรือประมาณ 450 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ถือว่าเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับรถในระดับราคานี้ ในส่วนของระบบขับเคลื่อน MG 4 Electric 2025 ใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลังให้ความรู้สึกคล้ายรถสปอร์ตทำให้การควบคุมดีกว่ารุ่นก่อนหน้า ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น Multi-Link ซึ่งให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงเสถียรภาพในความเร็วสูงได้ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและการเดินทางไกล ความเร็วสูงสุดของ MG 4 Electric 2025 อยู่ที่ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบช่วยเบรก ABS EBD และระบบควบคุมการทรงตัว ESP เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ การใช้พลังงานของรถรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 14 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อระยะทาง 100 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าประหยัดพลังงานมากการชาร์จ 1 ครั้งเต็มในบ้านจะมีค่าไฟเพียงประมาณ 80-100 บาทต่อการวิ่งเกือบ 500 กิโลเมตร ประหยัดกว่ารถน้ำมันหลายเท่าและเหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง ภายในห้องโดยสารของ MG 4 Electric 2025 ก็ได้รับการอัปเดตใหม่หมดดีไซน์แบบมินิมอลใช้วัสดุคุณภาพดีและโทนสีเรียบหรู มาพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด 7 นิ้วสำหรับแสดงข้อมูลการขับขี่และหน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติควบคุมด้วยระบบสัมผัสและเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายในทุกการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย MG 4 Electric มาพร้อมระบบ MG Pilot ที่รวมเอาฟีเจอร์ช่วยขับขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนและช่วยเบรกเมื่อมีการชนด้านหน้า AEB ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน LKA ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา BSM และกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพื่อความมั่นใจในทุกเส้นทาง สำหรับราคาในประเทศไทย MG 4 Electric 2025 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 869,000 บาทสำหรับรุ่น Standard และรุ่น Long Range ราคาอยู่ที่ประมาณ 139,000 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งระยะทางสมรรถนะและเทคโนโลยีถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก โดยสรุปแล้ว MG 4 Electric 2025 คือรถไฟฟ้าที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีครบครันเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการก้าวเข้าสู่ยุคของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัว ใครที่กำลังมองหารถ EV ขนาดกลางราคาคุ้มค่า ต้องบอกเลยว่า MG 4 Electric 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือรีวิวฉบับเต็มจาก Thai Military Insight อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมครับ